จากความขัดแย้งที่ดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด สู่การตัดสินใจที่เปี่ยมด้วยปัญญา ถ้าคุณกำลังเผชิญหน้ากับทางเลือกที่ยากลำบาก แม่ทัพกุ้งและพุทธปัญญาจะมอบทางออกให้คุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธ พื้นที่ที่เราจะนำธรรมะคำสอนอันลึกซึ้งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาไขความกระจ่างให้กับเรื่องราวต่างๆในชีวิต เพื่อให้เราได้ปัญญา ได้สติ และได้มุมมองใหม่ๆกลับไป คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามเราสักครู่นะคะ ลองนึกภาพสมรภูมิรบที่ดุเดือด เสียงปืน เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวไม่ขาดสาย ฝุ่นควันตลบอบอวนไปทั่ว ชีวิตของทหารหาญหลายร้อยนาย และที่สำคัญที่สุด อธิปไตยของผืนแผ่นดินไทยกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ในวินาทีแห่งความตายนั่นเอง ผู้นำทัพ แม่ทัพผู้บัญชาการรบในพื้นที่ ได้รับคำสั่งด่วนที่สุดจากเบื้องบน คำสั่งนั้นสั้นและชัดเจนว่า หยุดยิง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ แม่ทัพผู้รับผิดชอบทุกชีวิตในสนามรบ กลับเลือกที่จะปฏิเสธคำสั่งนั้น นี่คือการตัดสินใจที่บ้าบิน หรือเป็นการตัดสินใจที่เปี่ยมด้วยสติปัญญาอันลึกซึ้งกันแน่ อะไรคือเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการกระทำที่อาจมีโทษร้ายแรงถึงขั้นประหารชีวิตตามกฎอัยการศึก และที่สำคัญที่สุด หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะเรื่องของสติและปัญญา เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจชี้เป็นชี้ตายในครั้งนี้ได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพลท.บุญสินพาดกลาง หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามแม่ทัพกุ้ง วีรบุรุษแห่งสมรภูมิช่องบก กับคำสั่งหยุดยิงที่ไม่ถูกยอมรับ ซึ่งเป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่าที่จะทำให้เราเข้าใจความหมายของคำว่าผู้นำและปัญญาได้อย่างถึงแก่นเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องย้อนกลับไปในเหตุการณ์ปะทะกันอย่างดุเดือดบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา สถานการณ์ในตอนนั้นตึงเครียดอย่างมากนะคะ ทหารทั้งสองฝ่ายเปิดฉากยิงเข้าใส่กันอย่างหนักหน่วง พลท.บุญสินในฐานะแม่ทัพภาคที่สอง ผู้บัญชาการในพื้นที่ ท่านต้องรับผิดชอบสถานการณ์ทั้งหมด ท่านต้องดูแลทั้งชีวิตของผู้ใต้บังคับบัญชา และต้องปกป้องแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วเอาไว้ให้ได้ ท่ามกลางความโกลาวุ่นวายนั้นเองคำสั่งด่วนก็ถูกส่งลงมาอย่างกองบัญชาการคำสั่งนั้นระบุให้ทหารไทยหยุดยิงภายในหกชั่วโมงแรกของการปะทะ คุณผู้ฟังลองคิดดูสิคะในสถานการณ์ที่กำลังรบติดพันกันอยู่การได้ยินคำสั่งให้หยุดยิงหลายคนอาจจะคิดว่าก็ดีแล้วนี่จะได้ไม่มีใครต้องสูญเสียไปมากกว่านี้การหยุดยิงน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ แต่นั่นคือมุมมองของคนนอกสำหรับคนที่เป็นผู้นำทัพในสนามรบจริงคำสั่งนี้กลับสร้างความสับสนและก่อให้เกิดคำถามตัวใหญ่ๆขึ้นในใจของท่านแม่ทัพกุ้งทำไม ทำไมถึงต้องสั่งหยุดยิงในตอนนี้ในจังหวะที่เรากำลังได้เปรียบในจังหวะที่ขวัญและกำลังใจของทหารกำลังดีเยี่ยมมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลซ่อนอยู่ภายใต้คำสั่งนี้หรือเปล่า นี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของการใช้สติและปัญญาในแบบของผู้นำ แทนที่จะทำตามคำสั่งไปอย่างทันทีโดยไม่ไตร่ตรองท่านแม่ทัพกลับใช้สติคือความระลึกรู้ดึงตัวเองออกจากความกดดันและความสับสนตรงหน้าแล้วใช้ปัญญาในการพิจารณาไตร่ตรองสถานการณ์อย่างรอบด้าน ท่านไม่ได้มองแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าแต่มองทะลุไปถึงผลที่จะตามมาในอนาคตแล้วท่านแม่ทัพมองเห็นอะไรท่านมองเห็นเกมที่ซับซ้อนกว่าการรบกันด้วยอาวุธท่านมองเห็นเกมการเมืองระหว่างประเทศที่กำลังถูกวางหมากเอาไว้อย่างแยบยล ท่านแม่ทัพกุ้งได้วิเคราะห์อย่างเฉียบคมเลยค่ะว่าการสั่งให้ไทยหยุดยิงฝ่ายเดียวนั้นมันคือกับดักชัดๆท่านอ่านเกมออกว่าเป้าหมายที่แท้จริงของฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่การเจรจาสงบศึกแต่คือการสร้างสถานการณ์ให้ฝ่ายไทยเป็นฝ่ายที่หยุดยิงก่อนเพื่อที่เขาจะได้ใช้เป็นข้ออ้างเป็นหลักฐานนำเรื่องนี้ขึ้นไปฟ้องร้องต่อศาลโลกพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือถ้าหากทหารไทยหยุดยิงตามคำสั่งฝ่ายตรงข้ามก็จะฉวยโอกาสนี้ทันทีพวกเขาจะบันทึกภาพเก็บหลักฐานว่าดูสิทหารไทยยอมหยุดยิงแล้วนั่นแปลว่าไทยยอมรับแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของกัมพูชา แล้วพวกเขาก็จะนำเรื่องนี้ไปสู่กระบวนการของศาลโลกพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือถ้าหากทหารไทยหยุดยิงตามคำสั่งฝ่ายตรงข้ามก็จะฉวยโอกาสนี้ทันทีพวกเขาจะบันทึกภาพเก็บหลักฐานว่าดูสิทหารไทยยอมหยุดยิงแล้วนั่นแปลว่าไทยยอมรับแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของกัมพูชา แล้วพวกเขาก็จะนำเรื่องนี้ไปสู่กระบวนการของศาลโลก ซึ่งในเวทีระหว่างประเทศนั้น เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีโอกาสสูงมากที่เราจะเสียเปรียบ และอาจจะต้องสูญเสียดินแดนส่วนนั้นไปอย่างถาวร นี่คือการมองการไกลที่น่าทึ่งมากนะคะ มันสะท้อนถึงปัญญาในทางพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ปัญญาในที่นี้ไม่ใช่แค่ความฉลาดหรือความรู้ในตำรา แต่มันคือความรอบรู้ในกองสังขาร คือการมองเห็นความเชื่อมโยงของเหตุและผล มองเห็นว่าการกระทำในวันนี้จะส่งผลกระทบอะไรในวันข้างหน้า ท่านแม่ทัพไม่ได้มองแค่การรบที่จบลงตรงหน้า แต่มองไปถึงสงครามทางกฎหมาย และสงครามทางการทูตที่จะตามมาอีกยาวนาน นี่ไม่ใช่แค่การคาดเดาที่โชคดีนะคะ แต่มันคือกระบวนการคิดที่ในทางธรรมะเรียกว่าโยนิโสมนสิการ คือการใช้ความคิดอย่างถูกวิธีและมีระบบ ซึ่งตรงกันข้ามกับอโยนิโสมนสิการ หรือการคิดแบบผิวเผินที่มักจะถูกครอบงำด้วยอารมณ์ ในสภาวะเป็นความตาย อารมณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างแรกคือความกลัว กลัวตาย กลัวถูกลงโทษ การคิดแบบอโยนิโสมนสิการ ก็จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ง่ายที่สุด คือทำตามคำสั่งไปเถอะจะได้รอดตัว แต่ท่านแม่ทัพกลับใช้สติควบคุมสัญชาตญาณนั้น และเปิดพื้นที่ให้ปัญญาได้ทำงานอย่างเต็มที่ ท่านไม่ได้ถามแค่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่หยุดยิง แต่ท่านถามคำถามที่ลึกกว่านั้น ทำไมเขาถึงอยากให้เราหยุดยิงในตอนนี้ การหยุดยิงของเราจะกลายเป็นเครื่องมือให้เขาได้อย่างไร ผลระยะยาวของการตัดสินใจนี้ต่ออธิปไตยคืออะไร นี่คือการสาวหาเหตุและปัจจัย การมองภาพใหญ่ที่คนทั่วไปอาจมองไม่เห็น เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากผู้ได้รับผลกระทบ ไปสู่คนมองเห็นโครงสร้างทั้งหมดของเกม นี่คือความแตกต่างระหว่างผู้ปฏิบัติการ และผู้นำที่แท้จริงค่ะ ท่านประเมินแล้วว่าการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นจากการเชื่อฟังคำสั่งหยุดยิงในครั้งนี้ มันร้ายแรงยิ่งกว่าการสูญเสียในสนามรบเสียอีก เพราะมันคือการสูญเสียอธิปไตยที่บรรพบุรุษของเราได้เอาเลือดเนื้อและชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องเอาไว้ เมื่อมองเห็นภาพอนาคตที่เลวร้ายรออยู่ ภาระทั้งหมดจึงตกมาอยู่ที่ผู้นำเพียงคนเดียว พล.ท.บุญสินพาดกลางต้องตัดสินใจเลือกระหว่างสองทาง ทางแรกคือการทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ซึ่งเป็นวินัยเหล็กของทหาร การทำตามคำสั่งจะทำให้ตัวเองปลอดภัย ไม่ต้องรับผิด ไม่ต้องเสี่ยงกับการถูกลงโทษ แต่ประเทศชาติอาจจะต้องสูญเสียดินแดน และชีวิตของทหารที่สละไปก่อนหน้านี้ก็จะสูญเปล่า กับทางที่สองคือการฝ่าฝืนคำสั่ง ขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ซึ่งมีโทษสถานเดียวตามกฎอัยการศึกก็คือประหารชีวิต แต่การตัดสินใจนี้อาจจะสามารถรักษาผืนแผ่นดินไทยเอาไว้ได้ และทำให้การเสียสละของเหล่าทหารหาญไม่ไร้ความหมาย คุณผู้ฟังคะ นี่คือทางสองแพร่งที่ไม่มีทางเลือกไหนง่ายเลย และในสถานการณ์ที่บีบคั้นหัวใจเช่นนี้เอง คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงของธรรมะในใจคน ท่านแม่ทัพกุ้งต้องใช้สติอย่างมหาศาล ในการประคองจิตใจของตัวเองไม่ให้หวั่นไหวไปกับความกลัว ความกลัวที่จะต้องรับโทษ ความกลัวที่จะต้องตาย ท่านต้องตั้งสติให้มั่นคง แล้วใช้ปัญญาในการชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ระหว่างชีวิตของตัวเองกับอธิปไตยของชาติ ในทางธรรมะ การกระทำทุกอย่างล้วนมีกรรม หรือผลของการกระทำตามมาเสมอ ท่านแม่ทัพทราบดีว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหน ท่านก็ต้องรับผลของกรรมนั้น แต่ท่านเลือกที่จะรับกรรมจากการขัดคำสั่ง ดีกว่าที่จะต้องมีส่วนร่วมในกรรมที่จะทำให้ประเทศชาติเสียหาย มีคำพูดหนึ่งของท่านที่น่าสนใจ และสะท้อนความคิดของท่านได้เป็นอย่างดี ท่านกล่าวว่า การตัดสินใจสั่งหยุดยิงในสถานการณ์เช่นนั้น หากมันนำไปสู่การเสียดินแดนจริงๆ คนที่สั่งการลงมานั่นแหละ คือคนที่มีโทษถึงประหาร เพราะมันคือการกระทำที่เป็นกบฏต่อแผ่นดินโดยแท้จริง คำพูดนี้ไม่ใช่แค่การกล่าวโทษใคร แต่มันคือการตอกย้ำถึงความร้ายแรงของการกระทำและผลกรรมที่จะตามมา ทั้งต่อตนเองและต่อประเทศชาติ มันแสดงให้เห็นว่าท่านแม่ทัพไม่ได้คิดถึงแค่ตัวเอง แต่ท่านกำลังแบกรับชะตากรรมของคนทั้งชาติเอาไว้บนบ่าของท่าน การตัดสินใจของท่านจึงตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบ และจริยธรรมที่สูงส่งอย่างแท้จริง เป็นการนำเอาหลักหิริโอตปะ หรือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป มาใช้ในระดับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการละอายและเกรงกลัวต่อบาปที่จะเกิดกับแผ่นดินเกิดของตัวเองนั่นเองค่ะ และแล้ววินาทีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงค่ะ ท่ามกลางความไม่แน่นอนและแรงกดดันจากทุกทิศทุกทาง ท่านแม่ทัพกุ้งตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว ท่านเลือกที่จะฝ่าฝืนคำสั่งหยุดยิงนั้น ท่านเลือกที่จะเชื่อในสติปัญญาและการประเมินสถานการณ์ของตัวเอง ท่านเลือกที่จะเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ที่จะตามมา ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติเอาไว้ แล้วการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์นั้นนำมาซึ่งอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือบทพิสูจน์ที่แท้จริงค่ะ เมื่อทหารไทยยังคงทำการรบต่อไปอย่างเข้มแข็ง แผนการของฝ่ายกัมพูชาที่จะสร้างสถานการณ์เพื่อนำเรื่องขึ้นสู่ศาลโลกก็พังทลายลง พวกเขาไม่สามารถสร้างภาพได้ว่าไทยเป็นฝ่ายยอมจำนนหรือยอมหยุดยิงก่อน กลยุทธ์ทางการเมืองของพวกเขาถูกทำลายลงด้วยการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวของแม่ทัพไทยเพียงคนเดียว การรบยังคงดำเนินต่อไป จนกระทั่งฝ่ายไทยสามารถผลักดันและควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมด เราสามารถปกป้องพื้นที่อธิปไตยของเราเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ แล้วคำถามที่หลายคนอยากรู้ที่สุดก็คือ ท่านแม่ทัพกุ้งต้องเผชิญหน้ากับโทษประหารตามที่ท่านได้เตรียมใจไว้ไหม คำตอบก็คือ ไม่เลยค่ะ เมื่อความจริงทั้งหมดปรากฏ เมื่อทุกคนได้เห็นผลลัพธ์จากการตัดสินใจของท่าน ทุกฝ่ายต่างเข้าใจและยอมรับในวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของท่าน การตัดสินใจฝ่าฝืนคำสั่งในวันนั้น ได้กลายเป็นวีรกรรมที่ถูกจารึกไว้ เป็นบทพิสูจน์ถึงสติปัญญาและความกล้าหาญของผู้นำที่ชื่อพล.ท.บุญสินพาดกลาง ที่ได้ช่วยรักษาแผ่นดินไทยเอาไว้ให้ลูกหลานจนถึงทุกวันนี้ แต่ในขณะที่เรายกย่องการตัดสินใจของท่านแม่ทัพ เราก็ต้องมองในมุมที่ยุติธรรมด้วยนะคะว่า ผู้ที่ออกคำสั่งหยุดยิงจากส่วนกลางเอง ก็อาจจะไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายชาติ ท่านเหล่านั้นอาจจะกำลังเผชิญกับแรงกดดันทางการทูตในระดับนานาชาติ หรืออาจจะได้รับข้อมูลมาอีกชุดหนึ่งที่แตกต่างจากสถานการณ์หน้างานจริง พวกเขาอาจจะมองว่าการยุติการปะทะโดยเร็วที่สุด คือหนทางที่จะรักษาชีวิตคน และป้องกันไม่ให้เรื่องบานปลายกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ นี่คือความขัดแย้งของความจริงในแต่ละระดับ ความจริงของผู้บัญชาการในสนามรบ กับความจริงของผู้กำหนดนโยบายในห้องแอร์ บทเรียนตรงนี้จึงไม่ได้สอนให้เรากล้าขัดคำสั่งอย่างบุมบาม แต่สอนให้เราเข้าใจว่าปัญญาที่แท้จริง คือความสามารถในการประเมินสถานการณ์ตามข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงหน้าอย่างดีที่สุด และกล้ารับผิดชอบต่อการตัดสินใจนั้น ซึ่งนำมาสู่คำถามสำคัญสำหรับชีวิตของเราทุกคนค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรา เราเองก็ต้องเผชิญกับคำสั่งในรูปแบบต่างๆ อยู่เสมอ อาจจะเป็นคำสั่งจากหัวหน้า ความคาดหวังจากครอบครัว หรือแม้แต่กฎเกณฑ์ของสังคม หลายครั้งเราก็เลือกที่จะทำตามไปโดยอัตโนมัติเพื่อความสะดวกและปลอดภัย ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าหัวหน้าสั่งให้คุณทำรายงานโดยใช้วิธีการแบบเก่าๆ ที่คุณรู้ทั้งรู้ว่ามันมีข้อผิดพลาดและจะสร้างปัญหาให้บริษัทในระยะยาว การทำตามคำสั่งนั้นง่ายที่สุด แต่ปัญญาของคุณกำลังบอกว่ามันมีทางที่ดีกว่า แม้ว่าการเสนอทางใหม่อาจจะทำให้คุณต้องขัดใจหัวหน้าและเสี่ยงต่อการถูกมองในแง่ลบ เรื่องราวของแม่ทัพกุ้ง เตือนให้เรากลับมาถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำตามนั้น มันถูกต้องและสอดคล้องกับเป้าหมายที่ใหญ่กว่า และคุณค่าในใจเราจริง ๆ หรือไม่ เราได้ใช้สติพิจารณาถึงผลที่จะตามมาอย่างรอบด้านแล้วหรือยัง การมีปัญญาจึงไม่ใช่แค่รู้ว่าอะไรควรทำ แต่คือการมีความกล้าหาญที่จะไม่ทำในสิ่งที่ขัดกับมโนธรรมและความถูกต้อง แม้ว่าการไม่ทำนั้นจะต้องเผชิญกับแรงเสียดทานที่หนักหนาสาหัสก็ตาม เรื่องราวของท่านแม่ทัพกุ้ง พล.ท.บุญสินพาดกลาง คือกรณีศึกษาที่ทรงพลังอย่างยิ่งนะคะ มันสอนให้เราเห็นถึงความกล้าหาญ สติปัญญา และการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวของผู้นำภายใต้สถานการณ์ที่วิกฤตที่สุด ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนสะท้อนหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาได้อย่างลึกซึ้งและจับต้องได้ เรื่องนี้ทำให้เราต้องกลับมาขบคิดกับตัวเองค่ะว่า ในสถานการณ์ที่บีบคั้น อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด โดยเฉพาะเมื่อเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างคำสั่งกับจริยธรรม ระหว่างวินัยกับปัญญา มันพร่าเลือนจนแทบจะแยกไม่ออก แล้วสำหรับคุณผู้ฟังล่ะคะ คุณคิดว่าการตัดสินใจของท่านแม่ทัพกุ้งในครั้งนั้น ถูกต้องหรือไม่ แล้วถ้าเป็นคุณ คุณจะกล้าหาญพอที่จะตัดสินใจแบบเดียวกับท่านหรือเปล่า ร่วมแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันมุมมองของคุณได้ในช่องความคิดเห็นด้านล่างนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ